เอาอะไรดีนะ <laughs> วันนี้ฉันจะชอบวันนี้มากเลย
เอาตะกร้าไหมลูกฮะ
ไหน
เอาตะกร้ามาใส่ของไหม
มันเหมือนอะไรจังเลย มันเหมือนมันจะมีโลจิปบข้างใน
เหรอแล้วมันมีไหมอะ
มันจะว่ามันจะมี
มันเป็นรูปอะไรไหนขอดูหน่อยสิคะรูปคิตตี้เหรอ
จิ เราก็หลอกเอานี้เหมือนกันปากกา
อืม
เราก็หลอกเอาอันนี้เหมือนกัน
อะไรอ่ะ ขอดูสิ
ปากกาที่มีขนม
แล้วข้างบนมันจะเป็นอะไรอ่ะ
แต่เราไม่เขียนดู
มันมีสีอื่นไหมอ่ะไม่ใช่สีเขียวนั้นสีน้ำเงินนะลองดูสิ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมอยู่ร้าน Made in Japan นะ วันนี้จะมาซื้อสกุชชี่ค่ะ แต่วันนี้แม่จะให้เฌอแตมเป็นคนเลือกเองทั้งหมดนะ ทุกทีแม่เลือกนะ วันนี้ให้สิทธิ์เฌอแตมเลือกเลย
นี่จะหลอกอันนี้
ว่าอยากซื้ออะไรนะคะอ่ะใส่ไป แต่แม่มีงบให้นะเกินไม่ได้นะ นี่มันสกุชชี่ตรงไหนนี่
ไหนเอาอะไรลงไปแล้วดูสิ เฌอแตมซื้ออะไรไปแล้วคะ
ปากกา
ปากกา อ๋อ
มันไม่ใช่ปากกาของจริง
อ๋อมันเป็นปากกาของเล่นแล้วมันเขียนได้ไหมเนี่ย
เขียนได้
เอาไปกินเหรอ
ฮะ ไม่จริง
มันมีขนมอยู่ข้างในใช่ไหม
มันไม่จริงอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นของเล่นนะมันเหมือนของเล่นดังเลย
แก้วมังกร
อยากยกแก้วมังกร
แก้วมังกร มันเป็นผลไม้ชื่อแก้วมังกรลูก
อ๋อมีสกุชชี่แก้วมังกร
เอาไปเฌอแตมเอ๊ะวันก่อนเฌอแตมอยากได้ ไม่มีแล้วอ่ะ เบาๆลูกเดี๋ยวของ
อ้าวเวียงเดี๋ยวก็โดนของในร้านกระจุยกระจาย <laughs> สนใจอยู่แต่ตรงเนี้ยฮะ ไปดูอย่างอื่นสิลูกอยากได้อะไร
จะเอาตัวนี้ด้วย
เอาตัวนี้ด้วย
แต่ไม่เลือกไม่เลือกอะนะ
เอาอะไรดีนะ ไม่รู้ว่าแต่จะมีเอาอะไรดีนะ แอมเป็นไฟแล้วคืออะไร
อ๋อมันเยอะก็ไม่เอา
อันไหนคะ
เป็นไฟแล้วคืออะไร กูที่เป็นไฟ
อันไหนลูก
กูที่เป็นไฟ
อ๋อสกุชชี่เฟรนช์ฟราย เนี่ยเหรอ
ใช่มันเป็นอะไร
มันเป็นสกุชชี่เฟรนช์ฟราย
อะไร
ฮะ
นะ
เอาไหม
เอา
ก็วันนี้แม่ให้เฌอแตมเลือกอ่ะเฌอแตมจะเอาปะล่ะ
เอา
เอาเหรอเอาก็ใส่ตะกร้าไป
โอเค
ได้กี่อันแล้ว 3 อันถามแม่สิคะว่าแม่ให้เฌอแตมเลือกกี่อัน
เรียกกี่อัน
อะไรคะ
เรียกกี่อัน
เอาเลือกมาก่อนเดี๋ยวแม่คิดตังค์ให้
แสดง
ถ้าเกินแล้วเดี๋ยวแม่บอกนะ
ให้เลือกมาก่อนห้ามเกินตังค์แม่ ดูชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยๆบ้างก็ได้ลูก ชอบชิ้นใหญ่ๆเหรอ
ใช่ เราชอบชิ้นใหญ่ๆ ถ้าเราจะว่าเราไปเขียนเราเอาไปเขียนพื้นเพราะว่าเราจะต้องไปเขียนพื้นข้างนอกเพราะว่าเรา ตาเขียนพื้นเหมือนลาพาเชล
เหรอเขียนพื้นเหมือนลาพันเซลเอาอะไรไปเขียนพื้นอ่ะลูกสกุชชี่เหรอ
ปากกา
อ๋อเอาปากกาไปเขียนพื้นเหมือนลาพันเซล
แต่ว่ามันมีปากกาของอะไร หน่อย
อ๋อ
เฌอแตมชอบอันนี้ไหมอ่ะ ฟักทองหลายๆสีอะชอบป่ะ ไอ้นี้ล่ะไอติมลิงนี่ชอบไหมนี่
ดิมดิงแต่ว่าเสียชอบตอน
ไอติมกบไอติมเพนกวิน
นี่ แต่เราก็มีนะอัดช่วยแต่มันเบิดตรงนี้แล้วเอาใส่ดอดเธออิ่มก็อัดหลอดทิ้งก็ปิดได้
เหรออะไรอะ
แต่มันเป็นลูกเรียนเนี้ย
ลิงอันเนี้ยเหรอไม่แม่ไม่เห็นเรื่องอ๋อกระติกน้ำใช่ไหมนี่ไงเอาไหมนี่
ใหญ่มาก
เฌอแตมนี้ก็น่ารักนะเอาไหมนี่ ไอติมเพนกวินเอาปะ
แสดงว่าฉันจะเอาอันใหญ่ๆนิดหน่อย
พอหมดเวลาที่แม่เลือก อยากก็วนเรา
เราไม่หมดเวลา แต่ว่าไม่ใช่ไม่จริง เราไม่หมดเวลาถึงแม่
เฮ้ยนี่ไงเฌอแตมมีครัวซองสีชมพูด้วยล่ะ
ไม่
นี่ครัวซองสีชมพู
เราจะเอาอันชู
ไหน
อันนั้นมีไหม
นี่เหรอ
ไม่ใช่
นี่เหรอ เรามีแล้วค่ะ
แต่มันกลับไปยัง
นี่ไหมขนมปังหมี
กลับไปยัง
ไม่เก่าไม่เก่า อ่ะเดินตามแม่มา ข้าวโพดไหม
เอาก็ได้แต่เอาไปอาสีเหลืองหน่อย เอาสีเอาก็ได้
อันนี้เหรอคะ
เอา
เอาข้าวโพดเผานะ
ไม่
ข้าวโพดเหรอถ้าสีเหลืองเรามีแล้ว
เอา โอเคข้าวโพดเผา
อ๋อไม่มีไม่มี
เธอจะเอา
เอา
ใส่ เธอจะมีคุกเธอจะมีเป็นไฟ กูจี้เป็นไฟ นี่
คำ
อันนี้คืออะไรเธอมียัง
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักขนมปังหน้าหมีเอาไหม
นี่อันนี้มีหรือยัง
มีแล้วค่ะ
จับเก่าหรือยัง
ยังเล่นได้อยู่ อ่ะอันนี้เอาไหม ขนมปังหน้าหมีสีเทา อุ๊ยอยากได้หน้าหมูมากกว่า
ใส่เข้าไปในนี้เลย
อันนี้ไงมีสีชมพูไหม
โอเคนี่ใส่ ขายก็ได้ก็ได้
อ่ะชอบลายไหนล่ะมีสองหน้า
ได้เนี่ย
สีชมพูเหรอ เฌอแตมเลือกเองอย่าให้แม่เลือกเลย
ขอว่ามันหนักมากนะ อันนี้มันหนัก
หนักหนักนะลูก หนักก็พอแล้วมั่งเยอะแล้วเนี่ยเกินงบแล้วมั่ง
ให้ดำ ไม่นี่ตัวอันนี้เธอดำไม่เอา
อ๋ออันนี้ไม่เอาเหรอ
นี่เธอดำไม่เอาอันนี้เธอดำให้แม่
เอา
อ๋ออันนี้ให้แม่อ๋อ
เธอดำว่า
ตกลงข้าวโพดเอาไหม นี่แม่โดนัทหนูเอาไหม ไหน แซนด์วิชเหรอ
ทวิช
จะเอาเหรอ
จะเอา
เอาไม่เอาอ่ะ
จะเอาจะเอาจะเอา
ไม่ชอบเลย
พี่ดาชอบดาวไปอีกแม่บอมร้องกันยัง
เอาไปกินที่โรงเรียนเหรอลูกอันเล็ก
เนี่ย ไม่จริง เออ เอ็ม วันนี้ฉันจะชอบวันนี้มากเลย
ๆทำไมนะ
ชอบวันนี้มากเลยอะลูก <laughs> ได้ช้อปปิ้งเองใช่ไหม
ใช่ ฉันจะว่าที่เราง่วงนอนแล้วล่ะ
อ้าวง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้วเดี๋ยวก็ไปนอนได้แล้วลูก
นี่แม่เหมือนเฌอแตมเอาไหมเอาคนนี้ไปไหมล่ะ
บ้าจริง
ไหนดูซิโชว์พี่ซิตอนนี้ได้อะไรมาบ้าง
เชลิชแบนไฟ
หยิบให้พี่ดู
แล้วก็ปากกาแล้วก็คิดดี้
อ๋อแซนด์วิช เฟรนช์ฟรายไหนให้พี่ดูซิมีอะไรบ้าง แซนด์วิชอันไหนแซนด์วิชลูก แซนด์วิช
โอ้โหไม่ชีส
โอ้มีชีสด้วย เฟรนช์ฟรายปากกาแล้วก็คิตตี้ใช่ไหมอืม สี่อย่างแล้วพอแล้วมั่ง บอกแม่พอแล้วมั่งเนาะ เยอะเดี๋ยวเกินงบโอเคไหม
เอาไปใส่นี่ก็ได้
เออ
เอาใส่นี่ก็ได้ เอาใส่นี้เอา
บอก
เอาไหมข้าวโพดตกลง
ใส่นี้ โอเคโอเคโอเค
เอาข้าวโพดด้วยเหรอ
เกินยังมันอะคิดตังค์
หืม
คิดตังได้ไม่เป็นไร
<laughs> คิดตังค์ได้แล้วเหรอ แล้วเชอแต่มีตังค์จ่ายเปล่าเนี่ย
อ๋อ มี
มีเหรอคะ
เห็นย่างมีไอติมด้วยนะเธอ โอ้โหได้กินด้วยเหรอลูก
ได้กินได้กินได้กิน
มีไอติมช็อกโกแลตกับไอติมสตรอเบอรี่
ก็ได้กินมือหมดเลย
เจ้าไหนไม่ว่าไอติมมันน่ารัก
ไม่เอาไม่เอาขอเราเกิน
ไม่เกินเดี๋ยวกันดี
โห
เป็นไงลูก
เป็นแบบนี้
อืม
เป็นช็อกโกแลตมันเป็น เหมือนช็อกโกแลตมันเป็นช็อกโกแลตแต่มันเหมือนช็อกโกแลต
อืม อ๋อแต่มันเหมือนช็อก
อ่ะมา
โอ้ย
กิ้น
มันคือบิงซูใช่ไหมอ่ะ
นี่แม่ อันนี้ไม่ต้องเอา
เอา
คือจะว่าอันนี้อ่ะเป็นเอาอันหนึ่งอย่างข้าวโพด
อ่ะเดี๋ยวจะมาลื้อของแม่ออกคิดตังก่อนแม่จะมาคิดตัง
โอเค
อ่ะมาดูสิ
เล่นกันเหรอ
ไม่เล่นลงใจคิดจริงสิว่าเกินนะเปล่า เดี๋ยวแม่นะคะจะมาจัดการกับเฌอแตมกันนะว่าแม่ส่วนหนึ่งเฌอแตมส่วนหนึ่งนะแล้วว่าจะได้อะไรไปบ้างนะคะเดี๋ยวแม่จะไปเปิดถุงให้ดูว่าสรุปแล้วเนี่ยเราซื้ออะไรกันไปบ้างโอเคไหมคะลูกโอเคค่ะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะแล้วก็น้อง
แม่กับ แม่แดง
ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้ด้วยนะ
แม่แดงพี่ชอบมาหน่อย
โอเค วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นี่
หันไปบ๊ายบายก่อน
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ